ผู้หญิงจะนั่งฝั่งนี้ ผู้ชายนะคะ ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ คลิปของพีทรี่คลิปนี้นะคะ พีทรี่จะพาทุกคนมาชมบ้านหลังที่พีทรี่พักอาศัยอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งก็คือตอนนี้เดือนสิงหาคมนะคะ คริสตศักราช 2024 หรือพุทธศักราช 2567 นะคะ บ้านหลังที่พีทรี่พักอาศัยอยู่ณตอนนี้นะคะ มีอายุ ราวๆ 60 กว่าปีได้แล้วนะคะ ซึ่งนานมากแล้วก็มีบางส่วนที่รีโนเวทไปบ้างแล้ว บางส่วนก็ยังนะคะ การถ่ายทำของพีทรี่คลิปนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นการถ่ายทำเป็นภาพวิดีโอ ปกตินะคะ พีทรี่จะ เปลี่ยนเป็นภาพเหมือนภาพการ์ตูนนะคะ เนื่องด้วย บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเก่าแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆจุดนี้ก็คือทรุดโทรม ไป เยอะแล้ว และอีกอย่างนะคะ พีทรี่ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศบ้านหลังเก่า 60 กว่าปีนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร มีโครงสร้างเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมือนะคะ ไป เป็นชื่อเจ้าของอีกชื่อหนึ่งนะคะ วันนี้พี่ๆกับสามีนะคะ ก็จะพาไปชมกันนะคะ พี่ๆจะให้สามีพี่ๆคอยอธิบายให้นะคะว่า ห้องนี้ยังไงเป็นยังไงนะคะ ในคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ที่กับสามีพา ชมบ้านนะคะ นี่ค่ะ เดินเข้ามาในบ้าน นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำนะคะ สมัยก่อน นะคะ แล้วก็เครื่อง ทำน้ำร้อนนะคะ เก็บน้ำร้อน นะคะ เดินเข้ามาก็เป็นห้องโถงกว้างๆอย่างนี้เลย นะคะ จะ มี ตู้แช่เย็นนะคะ ของพีทรี่เอามาตั้งไว้ แล้วก็ห้องครัวนะคะ ก็ห้องเก็บของในห้องครัวนะคะ เป็นห้องเก็บของสำหรับพวก ของใช้ในครัวนะคะ เดี๋ยวมาห้องแรกเลยนะคะ ห้องผู้หญิง นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ เป็นห้องนั่ง รวมญาตินะคะ ผู้หญิงจะนั่งฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดู ผู้ชายห้องผู้ชายดีกว่านะคะ นี่นะคะประตูนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ ห้องผู้ชายเราจะเข้าอีกทางหนึ่ง ห้องของลุงนะคะ ห้องเก็บของ แล้วก็ห้องของผู้ชายนะคะ มีอ่างล้างมือด้านหน้า ห้องของผู้ชายนะคะ ประมาณนี้ พี่ชี่จะชอบลายของโซฟาห้องนี้มากกว่านะคะ จะมีภาพญาติญาติ ที่พี่ที่อยู่นะคะ สามีพี่ที่บอกว่าอายุประมาณ 60 กว่าปีนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีการรีโนเวทพื้นอยู่บ้างนะคะ ก็ห้องน้ำก็มีการ รีโนเวทใหม่บ้างแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ชั้นบนนี่ก็จะ อายุไม่ถึง 60 กว่าปีนะคะ เพิ่งสร้างทีหลังนะคะ ก็จะมีบางส่วน 40 ปี บางส่วน 30 ปี Baby,
Yeah, tell me.
all the room down there before it was like separate small small, right? And then now they change into the meeting room, right?
Correct, yes. Like each meeting room, like it was two room or three room at least before.
2, 3 room at least before, right?
Mm-hmm. And the main hall, it was like and have many door, like at least 5, 6 door everywhere connection to open to one room.
Oh, you mean like in the hall?
Like how to get,
Because like they make separate room, many room, right? So like they
yeah, how you will get to the room. Yes, exactly.
a lot of door.
Mm-hmm.
Ah, and the door at that wall is one of it, right?
Yes.
อ่า ห้องรวม ฝั่งหญิงแล้วก็ฝั่งชายนะคะ แต่ก่อนนี้จะเป็น ห้องพักอาศัยมาก่อนนะคะ เพราะว่าที่บ้านหลังนี้มี ลูกหลานหลายคนนะ มีลูกหลายคนนะคะ ก็ถูกแบ่งห้องห้องเอาไว้นะคะ ฝั่งละ3ห้องค่ะ 3ห้อง4ห้องเนี่ยค่ะ สำหรับตอนนี้ที่พี่ตี้กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ คลิปเมื่อก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะคะ เป็นคลิปที่ถ่ายก่อนที่จะย้ายออกจากบ้านปู่ย่านะคะ ตอนนี้ บ้านปู่ย่ามีเจ้าของคนใหม่แล้วนะคะ ก็เป็นญาติๆกันเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นลูกของน้าๆที่เขาแต่งงานด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็ซื้อไปนะคะ แล้วเขาก็ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงนะคะ ปรับแต่งเพิ่มเติมนะคะ ด้านล่างก็เห็นทุบกำแพงนะคะ กำลังจะ สร้าง อะไรใหม่นะตามที่เขา คิดไว้อะนะคะ ก็ ของก็ยัง มีเหลือต้นไม้บางต้นนะคะก็ของจุกจิกนิดหน่อยก็ยังฝากเขาไว้ที่นู่นนะคะ ก็ยัง ไม่มีโอกาสได้ไป เอามานะคะ เอามาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ย้ายออกจากบ้านปู่ย่ามา2เดือนแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ พรุ่งนี้ของพีที่เนี่ยก็จะเป็นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็ ไม่ได้ มาต่อนานนะคะ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงย้ายห้องนะคะ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะคะ ที่ผ่านเข้ามา พี่ที่ก็เลยมาเติมท้ายคลิปนี้นะคะ ณ เวลานี้นะคะ ก็บ้านหลังนั้นนะคะ ก็เคยอยู่กัน หลายครอบครัวนะคะ พวกน้าๆนะคะ ลุงๆนะคะ ที่เขาแต่งงานนะคะ เขาก็อยู่กันชั้นล่างๆนะคะ ลูกคนโตของปู่ย่าอย่างเงี้ยนะคะ เขาผู้หญิงเขาก็แต่งงานเขาก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ส่วนผู้ชายบางคนเขาก็ สร้างนะคะ ต่อเติมที่พักนะคะ ที่ชั้น2นะคะ และตอนนี้ก็ พอเริ่มแบบขยายครอบครัวเขาก็ย้ายออกกันหมดนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนด้านล่างเป็นห้องรวมญาตินะคะ และ ห้องรวมญาติตอนนี้ยังไงในเมื่อเขากำลังจะปรับปรุง ก็เขาก็ จัดแจงใหม่นะคะ ก็คือก็ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างนะคะ ที่บ้านปู่ย่าเขาก็ไม่ได้ไปรวมตัวที่นู่นนะคะ เขาก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นว่าไป รวมตัวกันที่บ้านญาติ อาทิตย์นี้ไปบ้านญาติคนนี้นะ อาทิตย์หน้าก็ไปบ้านญาติอีกคนหนึ่งนี่ค่ะ เขาก็สับเปลี่ยนแล้วก็วนกันไปนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ สามีพี่ที่ก็ จะไป กับพ่อของเขาบ้างนะ เป็นบางโอกาสบางครั้งนะคะ ถ้าว่างนะคะ ถ้ามีโอกาส ก็ เนี่ยแหละค่ะ ก็ เขาก็จะไป เจอกันแต่ละอาทิตย์นะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะนัดหมายกันที่บ้านญาติคนไหน ก็ จนกว่าที่ ญาติที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปนะคะ จะทำเสร็จนะคะ เขาก็ ไม่แน่ใจนะคะ พี่ที่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไว้เป็นที่รวมญาติเหมือนแต่ก่อนไหม แต่คือเขาก็ตั้งใจจะ เห็นว่าตั้งใจจะทำเป็น เวลามีกิจกรรม เนี่ยแหละค่ะ เขาก็อยากจะให้เป็นส่วนรวมที่ว่าใครๆก็เข้ามาใช้ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ พี่ที่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะใช้เวลากี่เดือนนะคะ กว่าจะสร้างเสร็จนะคะ หรือว่าจะเสร็จตรงเวลาหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ก็ช่วงนี้นะคะ ปลายเดือนพฤศจิเนี่ยก็มีฝนตกไปบ้างแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวก็จะ พี่ที่ไม่แน่ใจนะว่าจะมีฝนอีกทีนึงเมื่อไหร่ ก็หวังว่าเขาจะสร้างเสร็จตรงเวลานะคะ แล้วก็ตรงตามที่เขาตั้งใจและปรารถนาไว้นะคะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจจะสร้างตรงจุดนั้นนี่เขาอยากให้เป็นที่ พื้นที่ใช้สอยสาธารณะในช่วงที่มีกิจกรรมนะคะ พี่ที่ก็ หวังว่าจะออกมา ดีนะคะ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ติดขัดอะไร อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางบ้านก็อาจจะมี ที่ ทำที่พักนะคะ ที่เวลารวมญาตินะคะ อีกแบบหนึ่ง ก็เป็นได้นะคะ ก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีที่นั่งรวมตัวกันนะคะ ก็พิธีก็ไม่ได้มีโอกาสไปเห็นหลายที่นะคะ ก็ ส่วนบ้านพ่อแม่ของสามี ก็มีเป็นห้องรับแขกธรรมดาเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ เหมือนกับที่พัก ไม่ได้ทำเป็นโซฟานั่งพื้นอะไรเหมือนที่เห็นในภาพนะคะ บางบ้านเขาก็ทำเป็นแบบนั้นนะคะ หรือบางบ้านที่เขา มีพื้นที่หน่อยเขาก็เป็นห้องแล้วก็เป็นโซฟาแบบยาวเลยนะคะ เขาก็จัดเป็นห้องรวมเลย แต่ว่าก็ แล้วแต่นะคะ ก็ มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะหมดทุกบ้านนะคะ ก็ พี่ก็ไม่รู้ยังไงนะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็เท่าที่เห็นก็ เนี่ยแหละก็เอามาให้ดูว่ามันประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เห็น ก็ไปเห็นจากในแอปพลิเคชันอื่นนะ ที่เขาได้ บางคนที่เขาโพสต์ลงเวลาอยู่บ้าน อยู่ณจุดรวมญาตินะคะ ก็พี่ที่ก็มีโอกาสเห็นนะคะ ในแอปพลิเคชัน นะคะ เขาก็โพสต์เอาไว้ พี่ที่ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ที่จะ เอาอะไรมาลงก็คอยดูต่อไปนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ